กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับบ้านวังทองพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับใน EP ที่ 193 นะครับวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมด 36 รายการนะครับรายการละ200 บาทนะครับเน้นย้ำนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 นะครับ ID Line KN 242535 นะครับหรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับมาเริ่มมาเลยนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับมาเริ่มมาเลยนะครับรายการที่1นะครับของวันนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับพัดยศถือไม้เท้านะครับหลวงพ่อแช่มนะครับสวยนะพี่นะตัวจริงสวยมากเลยนะครับหลวงพ่อแช่มภูเก็ตนะครับ111นะครับรายการที่1นะครับนี่นะครับวัดฉลองนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับรายการที่1นะครับภาพไม่ชัดภาพเพอขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะครับหลวงพ่อแช่มนะครับรายการที่1นะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะครับต่อไปครับรายการที่2นะครับเหมือนกันนะครับเป็นหลวงพ่อแช่มนะครับแต่คนละสีนะครับอันนี้ลมดำนะครับสวยๆเลยนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับพัดยศนะครับ111นะครับวัดฉลองนะครับรายการที่2นะครับผมได้มา2องค์นะครับอันนี้นะครับไปต่อครับรายการที่3นะครับเป็นเศียรพ่อแก่นะครับเป็นเหรียญพ่อแก่สสสนะครับปี13นะครับนี่คมๆชัดๆนะครับบล็อกนิยมคอพอกนะครับหลังวงเดือนนะครับนี่นะครับมีวงเดือนด้านบนนะครับนี่มีตะโพนนะครับปี13นะครับนี่นะครับสวยๆปิ้นๆแบบนี้เลยนะครับรายการนี้รายการที่3นะครับมาต่อไปกันด้วยรายการที่4นะครับว่าจะไม่มีหลวงพ่อเงินนะพี่นะครับรายการที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่มีเม็ดผดๆด้วยนะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับประกบข้างนะครับนี่นะครับมีเห็นตะเข็บชัดเจนนะครับนี่นะครับตัดช่อนะครับรายการนี้รายการที่4นะครับพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับต่อไปครับรายการที่5นะครับอันนี้องค์เล็กหน่อยนะครับเป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะครับผมว่านะน่าจะเป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรแต่โคตรเก่าเลยดูกรอบเลยพี่นะครับกรอบแบบระเบิดเถิดเทิงมาแล้วนะพี่นะครับมาต่อไปครับรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับเป็นนางพญานะครับเลี่ยมกรอบน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับไม่ทราบหลวงพ่อนะครับนี่ครับเป็นนางพญานะครับรายการนี้รายการที่6นะครับมาต่อไปครับรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับนี่เป็นพระ อะไรนะเป็นพระอะไรครับ หลวงพ่อโตบางกระทิงเหรอนะครับ เนื้อดินนะครับล่ำๆแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับมีร่องรอยการตัดนะครับ แต่สึกไปแล้วนะครับ รายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8นะครับเป็นเหรียญนะครับหันข้างนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ครับปี16นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองปี16นะ นี่นะครับคมๆเลยนะครับ รายการนี้นะครับรายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ รายการที่9นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะครับ เหมือนจะมีคราบลักติดตามองค์นะครับบางๆนะครับพี่นะ ครับนี่นะครับรายการนี้รายการที่9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ หลวงปู่บุญหนาเหรอ นะครับเป็นหลวงปู่บุญหนานะครับรายการที่10นะครับ ต่อไปครับรายการที่11นะครับ เป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุงนะครับเป็นแหนบนะครับ เป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ ผมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมก็คุ้มแล้วนะพี่นะ ครับเหมือนพระได้ฟรีอันเนี้ยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่12นะครับ เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับเขาโค้งนะครับ เป็นเนื้อขาวนะครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับแปลกดีนะพี่นะ ครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นพระแท้นะ แต่ไม่รู้ที่ไหนสร้างนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่13นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ทรงชัดเจนสวยงามแบบนี้เลยนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำตามผิวเนื้อนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับสวยนะครับมีตัดช่อนะครับ นี่นะครับรายการนี้รายการที่13นะครับ ต่อไปครับรายการที่14นะครับ14นะครับเป็นพระ รอดกุลำพูนนะครับพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ เป็นเหรียญระฆังนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ด้านหลังเป็นมังกรนะครับเขียนว่าเฮงเฮงนะครับเซงลี่ฮอนะครับ สุสานไตรลักษณ์นะครับลำปางนะครับเซงลี่ฮอนะครับ ต่อไปครับรายการที่16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเช่นเคยนะครับ นี่นะครับอันนี้ออกปี15นะครับ ที่ลึก5รอบนะครับหลวงพ่อเกษมปี15นะครับ ผิวแดงๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่17นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ ด้านหลังเป็นพญานาคนะครับรุ่นพิเศษ2518นะครับนครสวรรค์นะครับ หลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายวัด วาจาสิทธิ์นะครับวัดสวนขันนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับคมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญคมๆเลยนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่19นะครับรายการที่19เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับปี2521นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อกวยนะครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นรองพิมพ์นะผมว่านะครับ องค์นี้น่าจะลองพิมพ์นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับรายการนี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ต่อไปครับรายการที่21นะครับ21เป็นหลวงพ่อเคลือบนะครับวัดดงเสือเหลืองนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลือง นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่22นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับพระอาจารย์ทองสุขนะครับนี่นะครับหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ สวยจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับ เป็นพระผงปากน้ำนะครับภาษีเจริญแต่ไม่ทราบรุ่นนะครับเนี่ยเคลือบแลกเกอร์ด้วยนะครับ ไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะครับนะ ต่อไปครับรายการที่24นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นกุบางขุนพรหมนะครับมีคาบกุแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ต่อไปครับรายการที่25นะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับนี่นะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับพินราชไปเสมาเนื้อชินนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลายผ้านะครับเลี่ยมหนาๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ เลี่ยมหนาๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่26นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับมีเส้นแตกออกมานะครับผมไม่ทราบที่นะครับ ผมว่าจะเป็นวัดบางคลานนั่นแหละครับ นะครับวันนี้ น่าจะอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะผมว่านะแต่ไม่รู้ออกปีไหนนะพี่นะพี่ลองดูเด้อ ต่อไปครับรายการที่27นะครับ อันนี้เป็นพระนเรศวรอุ้มไก่นะครับนี่นะครับด้านหน้าเป็นนะครับ พระท่ามะปรางนะครับเงี้ยวทิ้งปืนนะครับหายากนะครับอันนี้นะครับ เงี้ยวทิ้งปืนนะครับ ต่อไปครับรายการที่28นะครับเป็นพระผงว่านนะครับ นั่งขัดสมาธินะครับแต่ผมไม่รู้ที่นะครับนี่หน้ายุบไปเลยนะครับ เขาเลี่ยมใส่กรอบมานะครับ นี่นะครับ หลังเบี้ยผมไม่ทราบที่นะครับอันนี้นะครับ ต่อไปครับรายการที่29นะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมไม่ทราบที่นะครับ เนื้อตะกั่วแบบนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นของหลวงปู่สุขนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่30นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเก่าๆเลยนะครับอันนี้องค์นี้เก่าจัดๆเลยนะครับ นี่นะครับเก่าแบบเก่าจริงๆนะครับพี่นะ นี่นะครับ ดูด้านหลังดิพี่โอ้โหเก่าจริงๆ นะครับรายการนี้นะครับรายการที่30นะครับ ต่อไปครับรายการที่31นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนี่นะครับ โอ้โหปี12นะครับสภาพสึกนะครับ สภาพสึกเลยนะครับแต่เอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับ ต่อไปครับรายการที่32นะครับ32เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับอันนี้เป็นเนื้อดินนะ อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ ต่อไปครับรายการที่33นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระทางเชียงใหม่นะผมว่านะครับศิลปะทางเชียงใหม่นะครับเป็นพระกรุนะครับ นี่นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่34นะครับ34เป็นพระกรุเหมือนกันนะครับ แต่มีเศษอะไรก็ไม่รู้นะพี่นะ เนี่ย เป็นแร่หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ที่นะครับ ต่อไปครับรายการที่35นะครับเป็นจอบเนื้อดินนะครับ จอบเนื้อดินหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับมีแปะทองที่พุงนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ เนื้อละเอียดละเอียดเลยนะครับ มีจุ่มรักบางๆรักษาผิวพระไว้นะครับนี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่36รายการสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญนะครับดำปิ๊บเลยนะครับเป็น พระสุวระอะไรสักอย่างนะครับอันนี้นะครับดำปิ๊บเลยนะครับหลังยัน5นะครับรายการที่36นะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่ะครบแล้วนะครับทั้งหมด36รายการนะครับรายการละ200บาทนะครับส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทร095 958 513นะครับ ID Line KN 242535นะครับหรือสแกนที่ QR Code นะครับถ้าใครค้นหาทาง ID Line ไม่เจอนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแอดไปนะครับวันนี้นะครับ EP ที่193นะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ